เดี๋ยวเราจะได้มาพูดคุยลงรายละเอียดกันนะครับ ถ้าได้มาถึงแล้ว ต่อจากนี้ไปก่อนละกันเนาะ เรามารวมใจกันสั้นๆสัก สองสาม นาทีแล้วกันนะครับ ให้เราหลับตารวมใจ ผ่อนคลายพอสบายๆกันสักครู่หนึ่งนะ ให้เราหลับตารวมใจ ผ่อนคลายพอสบายๆกันสักครู่หนึ่ง ในช่วงท้ายนี้เอง ให้เราแค่รู้สึกตัว รู้สึกตัว รู้สึกถึงตัวของเรา รู้สึกถึงใจของเรา รู้สึกตัวของเรานะ ให้เราทิ้งทุกอย่าง ขอบคุณตัวเราที่เป็นเราในวันนี้ ขอบคุณเราที่เป็นเราในวันนี้ ขอบคุณที่มีชีวิตรอดมาอีกหนึ่งวัน ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายโปรดจงมีความสุข อันตัวเรานั้นตายแน่ ตายแน่ ให้เราขอบคุณแผ่เมตตากันไปแบบนี้สักครู่หนึ่งนะ แล้วก็ให้เราลืมตาขึ้นมาช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ เรียกสติของเรากันนะครับ ก็เจริญพรทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเช้าวันนี้เนาะ เจริญพรทุกท่านนะครับ ท่านใดที่มาถึงแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะ ก็กราบนมัสการพระอาจารย์สัจจาธิโกนะคะ นมัสการพระอาจารย์ทุกรูปค่ะ อรุณสวัสดิ์ moderator ทุกท่าน แล้วก็อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านในทุกๆช่องทางด้วยนะคะ ค่ะวันนี้เอ็นดูก็ขออนุญาตรับหน้าที่แทนพี่พักนะคะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านที่วันนี้ก็เป็นวันหยุดเนาะแต่ว่าทุกท่านก็ยังคงตื่นเช้า แล้วก็เข้ามานั่งสมาธิสนทนาธรรมกันในวันหยุดอย่างนี้นะคะ ก็สำหรับรายการพระไตรปิฎกยามเช้านะคะ เราก็มีจัดรายการกันทุกเช้าเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ เจ็ดโมงสิบห้านะคะ ถึง เจ็ดโมงครึ่งโดยประมาณเนี่ย เราก็จะมานั่งสมาธิตั้งสติเติมบุญเติมพลังกันก่อนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยพระอาจารย์ก็จะให้ธรรมะ เอ่อสักหนึ่งเรื่องนะคะ รวมถึงขยายความว่าเราจะสามารถนำธรรมะนั้นไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้าง หลังจากนั้นนะคะ ประมาณ เจ็ดโมงสี่สิบ ก็จะขอเรียนเชิญทุกท่านค่ะ เข้ามาแชร์แบ่งปันหรือว่าซักถามนะคะ จนถึงเวลาประมาณ แปดโมงนิดๆโดยประมาณนะคะ ก็ทุกท่านนะคะสามารถส่งคำถามมาได้ในทุกช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทาง Clubhouse ใน Live Chat หรือว่าใน Open Chat นะคะ ก็ท่านใดที่ยังไม่มีลิงก์นะคะ ก็สามารถกดลิงก์ติดตามได้ในทุกๆช่องทางเลยนะคะ ทั้ง TikTok YouTube Facebook แล้วก็ ไอ จี ค่ะ ทางทีมงานนะคะ ก็จะรวบรวมทุกคำถามนะคะ แล้วก็คุณตองก็จะมาถามคำถามให้ในรายการนะคะ ค่ะ ก็ถ้างั้นเดี๋ยวขอกราบพระอาจารย์เชิญให้ธรรมะได้เลยค่ะ
ครับ ก็ เจริญพรทุกท่านในยามเช้าวันนี้แล้วกันนะครับเนาะ ก็ ทางทุกช่องทางเลยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพระไตรปิฎกยามเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าหาก ท่านใดเนาะมีคำถามมีเรื่องอะไรอยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนถามตอบก็พูดได้นะครับ วันนี้มุมกล้องอาจจะแปลกสักนิดนึงนะครับ พอดีวันนี้ไม่ได้ไลฟ์ผ่านทาง คอมพิวเตอร์เนาะ มันก็เลยกลายว่ามันจะดูมีหลายมุมไปสักนิดนึง เพราะว่าใช้เครื่องในการไลฟ์ แล้วก็เสียงอาจจะมีความขาดความคมชัดบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ หลวงพี่อยู่ที่เชียงใหม่นะฮะ ท่านใด เนาะสนใจอยากจะมาเจอกันนะครับ มาเห็นกันก็สามารถมาได้นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ที่วัดธรรมสถานนานาชาติที่ปากแหมเนาะ นะครับ ก็มีชาวต่างชาติเต็มไปหมดเลย โอเคครับ ครับ เสียงมอนิเตอร์จะไม่ชัดนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเปิดจากลำโพงเข้าลำโพง มันไม่ได้ต่อสายเข้าเนาะ วันนี้เราคุยกันในหัวข้อนี้ดีกว่านะครับ หัวข้อที่วันนี้มาเล่าให้ฟังคือคำว่าใจกว้าง ใจกว้าง ทำไมถึงเล่าหัวข้อนี้ ทำไมถึงนึกถึงหัวข้อนี้ หลวงพี่อยากจะบอกว่าคำว่าใจกว้างหลายคนชอบมองถึงมิติแค่ว่า เราใจกว้างกับคนอื่น แล้ว แปลว่าเราเป็นคนดี เราเป็นคนที่ให้พื้นที่คนอื่น ให้ความสบายคนอื่น เราเป็นคนที่รองรับคนอื่นได้ หลายคนเข้าใจความใจกว้างในมิตินี้ ก่อนอื่นเลยคำว่าใจกว้าง กว้างแปลว่าอะไร กว้างแปลว่าไม่แคบ กว้างแปลว่ามันใหญ่ ถูกต้องไหม คนใจกว้างคือคนที่สามารถรองรับคนทั้งหลายได้ คนใจกว้างคือคนที่สามารถรองรับคนทั้งหลาย รองรับคนที่มีความเห็นหลากหลาย คนที่สามารถจะไม่ไม่เหมือนกัน แต่เขาก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ คนใจกว้างคนที่รองรับสิ่งเหล่านี้ได้ เวลาเป็นผู้นำมันต้องใจกว้าง เพราะมันไม่ได้อยู่แค่ตัวคนเดียว ถูกต้องไหมคำว่าใจกว้าง กว้างแปลว่ามีพื้นที่ มีพื้นที่ให้คนแต่ละคนเป็นความเป็นตัวเองที่แตกต่าง แต่ยังคงอยู่ร่วมกันได้ เหมือนที่เราได้ยิน เช่นพระพุทธเจ้าเป็นคนใจกว้าง ท่านเป็นคนที่สามารถรองรับความหลากหลาย ความแตกต่าง ความไม่ได้เหมือนกันของแต่ละคนที่เข้ามาในพื้นที่ของท่านได้ พระพุทธเจ้าคือคนที่สามารถทำแบบนั้นได้เนาะ คนสามารถรองรับความแตกต่าง ความหลากหลาย ความความกว้างขวาง หรือความ หรือใช้คำว่า ความที่ไม่ต้องเหมือนกันของแต่ละบุคคลได้ จึงทำให้บุคคลเมื่อมาอยู่รวมกันแล้ว จึงอยู่รวมกันอย่างเป็นสุข ภายใต้กติกาที่ท่านรองรับความหลากหลาย คนที่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งก็จะใจกว้างไม่ได้ ทีนี้โน้ตไว้นิดนึงก่อน เวลาพูดเรื่องความใจกว้าง หลายคนชอบมองความใจกว้างเนี่ยครับ เป็นเพียงความใจกว้างต่อบุคคลอื่น หลายคนมองความใจกว้างเป็นเพียงเหมือนเรื่องเกี่ยวกับว่า ความใจกว้างต่อบุคคลอื่น ความใจกว้างต่อบุคคลอื่น หมายความว่าเราใจกว้างให้คนอื่นนะ มีพื้นที่ให้คนอื่นนะ มี มีเป็นคนที่หวังดี เป็นคนที่รองรับคนอื่นได้นะ แต่หมายความว่าความใจกว้างที่อยากจะอธิบายเนี่ย เป็นความใจกว้างเพื่อตัวเองในอนาคตด้วย งงคำนี้ไหมนะเป็นความใจกว้างนะเพื่อตัวเองในอนาคตด้วย หมายถึง ถ้าหากเราใจกว้างพอครับ มันจะเป็นการเหมือนเราได้รองรับตัวเราเองที่อนาคตอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่เราเห็นไว้เหมือนเดิม หมายความว่ายังไง หมายความว่าวันนี้ตัวเราเป็นคนแบบหนึ่งเนาะ แต่ว่าถ้าเราใจกว้างกับคนเอาไว้ มีคนหลากหลายล้อมรอบตัวเรา วันหนึ่งตัวเราทำพลาดบ้าง เรารู้จักใจกว้างพอจะให้อภัยคนอื่น ตัวเราทำพลาดบ้าง เราก็จะให้อภัยตัวเราเองได้ง่ายเช่นกัน พอตามทันไหมครับ ถ้าตัวเราทำพลาดบ้าง เราก็จะให้อภัยตัวเองได้ง่ายเช่นกัน ไม่ใช่แค่ว่า เฮ้ย ฉันใจกว้างเพื่อให้คนอื่นอยู่กับฉันได้ แต่การที่เราใจกว้างให้คนอื่น คนอื่นทำพลาด เราให้อภัย วันหนึ่งตัวเราพลาด ตัวเราผิด ตัวเราไม่ลงตัวบ้าง มันก็จะรองรับตัวเราเองที่อาจจะพลาดผิด ไม่ลงตัวในอนาคตเหมือนกัน คนหลายคน คนหลายคนเนี่ย เราไม่เคยใจกว้างกับคนอื่น พอถึงวันที่ตัวเองพลาดบ้าง ตัวเองผิดบ้าง ตัวเองพังบ้าง มันก็รองรับตัวเองไม่ได้ ความใจกว้างจึงไม่ใช่สักแต่ว่าได้ให้พื้นที่คนอื่น แต่ความใจกว้างเป็นการให้พื้นที่ตัวเองในอนาคตด้วยเช่นกัน ความใจกว้างจึงไม่ใช่แค่แบบเราได้ให้พื้นที่คนอื่น แต่บางครั้งมันหมายถึงเราได้ให้พื้นที่ตัวเองในอนาคตด้วย ให้ความไม่ลงตัวที่จะเกิดขึ้นนะครับ วันนี้เราเผลอไม่ลงตัว เราเผลอไม่ลงตัว เราเผลอทำอะไรแล้วไม่ ไม่ง่าย เราเผลอพลาดบ้าง แต่ที่ผ่านมาฉันเคยให้อภัยคนอื่นนะ ฉันเคยให้อภัยคนนี้นะ ฉันเคยให้อภัยคนนี้มาก่อนนะ โอ้ ฉันพลาด ฉันก็ให้อภัยตัวเองได้เหมือนกันว่ะ พวกเราให้อภัยตัวเองเก่งไหม พวกเราเป็นคนที่ให้อภัยตัวเองได้เก่งไหม ในวันที่มันไม่ได้ดั่งใจ ฝึกนะ อยากให้เราฝึกใจกว้างเหมือนกันครับ ฝึกนะ อยากให้เราฝึก โอเคกับคนอื่น และมันก็จะโอเคกับตัวเอง ยิ่งใจกว้างมาก นอกจากรองรับตัวเองเวลาพลาดแล้ว นอกจากจะเป็นคนรองรับตัวเองในเวลาพลาดได้เก่งขึ้นแล้ว มันจะนำไปซึ่งอะไรรู้ป่ะ นำมาซึ่งว่าถ้าเราใจกว้างรองรับคนไว้เยอะ คนเหล่านั้นน่ะจะช่วยเราครับ คนเหล่านั้นก็จะกลับมาช่วยเราในวันที่มันจำเป็น คนเหล่านั้นจะย้อนกลับมาเกื้อกูลเราในวันที่มันจำเป็นเหมือนกัน เราไม่ได้ดีได้ด้วยตัวเองนะ หลายครั้งเราก็พลาดก็ผิด ก็ต้องการคนอื่นๆมาคอยเตือนเราเหมือนกัน ถ้าเราไม่คอยเกื้อกูลคนอื่นไว้ในช่วงที่เรายังใจดี วันหนึ่งมันพลาด ก็จะไม่มีใครมาเกื้อกูลเรากลับเหมือนกัน ฉะนั้นฝึกเป็นคนใจกว้างเอาไว้ ฝึกเป็นคนรองรับคนให้ได้เยอะๆ อะไรจะเกิด ให้เป็นคนง่ายๆ เป็นคนไม่หงุดหงิด เป็นคนเก่งในการรองรับเรื่องดีๆ รองรับสิ่งดีๆ รองรับความไม่ถูกใจที่จะเกิดขึ้นได้ อย่าเอาแต่ใจ ใจกว้างแปลว่าต้องลดความอะไรลงไปด้วย ลดความเอาแต่ใจลงไปด้วยเช่นกัน วันนี้คงฝากคร่าวๆไว้ประมาณนี้นะครับ
ค่ะสาธุค่ะ
เดี๋ยวเราไปเก็บคำถามคำตอบกันเลยได้นะครับ
ค่ะก็ ค่ะ ได้ค่ะก็ค่ะพี่พี่ตองค่ะเชิญถามคำถามได้เลยค่ะ
อาอรุณสวัสดิ์ก่อนถามคำถามขอเช็คนิดนึงค่ะได้ยินเสียงตองชัดดีไหมคะ
ชัดครับ ชัดครับ
โอเคค่ะ
ชัดเจนค่ะ
ค่ะคำถามแรกเลยค่ะถามว่าขอขมาพ่อแม่ต้องทำยังไงบ้างคะต้องทำเป็นพิธีกรรมไหมคะ
ขอขมาพ่อแม่ต้องทำอย่างไรบ้าง ต้องทำเป็นพิธีกรรมไหม ก่อนอื่นเลยคือ ถ้าอยากขอขมาเนี่ย ขอขมาลาโทษคือการที่เราได้ตระหนักถึงความผิดพลาด และเราก็เหมือนกับเป็นการยอมรับ แสดงความจริงใจ และแสดงความตระหนักรู้ แต่ไม่ใช่ความรู้สึกผิดนะ การขอขมาคือการยอมรับ แสดงความจริงใจ แสดงความตระหนักรู้ หรือเรารู้ได้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย มันอาจจะกระทบบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บุคคลอื่นอยู่ เราจึงอยากจะขอขมา ขอขมามันทำอย่างนี้ ใช้ในการขอขมาเนี่ยนะครับ เมื่อเราทำแบบนี้ เราก็เลย การขอขมาลาโทษจริงๆ จึงหมายถึงการแสดงความจริงใจ ไม่ได้จำเป็นว่าต้องมีพิธีกรรมหรือไม่มีพิธีกรรม ถ้าอยากมีพิธีกรรมก็มีไป แต่ถ้าไม่ได้ แต่จริงๆแล้วพิธีกรรมไม่ใช่ส่วนสำคัญ ส่วนสำคัญคือเราได้สื่อสารกับเขา เราได้สื่อสารกับเขาถึงสิ่งที่ตัวเราทำผิดพลาด แล้วอยากจะขอแสดงความจริงใจและยอมรับว่า เนี่ย ฉันพลาดเรื่องนี้ว่ะ ฉันขอโทษจริงๆ ประมาณนี้ครับ ฉะนั้นหน้าที่ของเราคือการสื่อสาร แสดงความ
แม้จะไม่ค่อยท่านหนึ่งนะคะคำถามนี้ก็ไปขอบคุณไปขอขมากับนะคะแล้วก็ตอนเดินผ่านกลับบ้านนะคะผ่านที่นั่งประจำที่คุณยายท่านนี้ตอนยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนั่งผู้ถามเนี่ยก็ได้กลิ่นหมากพลูค่ะที่คนแก่เขาเคี้ยวกันเป็นกลิ่นเดียวกับตอนที่เคยคุยกับยายแกตอนยังมีชีวิตอยู่เลยค่ะผลลัพธ์ก็คือตอนนี้หนูนอนไม่หลับเลยค่ะอีกอย่างบ้านก็คือติดกันแบบมากๆอ่ะชนิดที่ว่าหนูเปิดหน้าต่างไปก็เจอโลงศพยายเลยค่ะหลวงพี่
อืม
นอนไม่หลับมาสองวันแล้วค่ะ
<chuckles> โอเค
อ่านหนังสือก็แล้วฟังพระก็แล้วดูการ์ตูนก็แล้วเปิดไฟในห้องน้ำทิ้งไว้ก็แล้วทำหมดแล้วยังนอนไม่หลับอยู่ดีค่ะทำยังไงดีคะคือง่วงนะแต่นอนหลับไม่ลงจริงๆขอคำแนะนำหลวงพี่ด้วยค่ะ
โอเค อันนี้ ตอนนี้เราเหมือนรายการ The Ghost เลย เรา
แบบ
<laughs>
งเลยก็ยากเหมือนกันนะ
อะฮะ
มันจะมีกลิ่นฟอร์มาลงฟอร์มาลีนอย่างเงี้ย
ได้คุณตองไม่ได้ปิดไมค์นะ <laughs> เออ รู้เลยว่าเหมือน เราเหมือนอยู่ในการ The Ghost เลยนะ เรา <chuckles>
ใช่คือตองฟังแล้วตองก็ต้องอ่านคำถามตองก็คือเห็นใจกับผู้ถามคำถามนี้ไปด้วยอะค่ะ มันคงลำบากใจ
เอางี้ เราถามคุณผู้ฟังทุกท่านดีกว่า ถ้าวันนี้เราเจอสถานการณ์นี้ได้ <chuckles> วัน วันนี้จะเหมือนแปลกนะ กลับ ลองกลับมาถามคุณผู้ฟังดีกว่า วันนี้สมมุติเราเจอสถานการณ์อย่างเงี้ย เราเปิดบ้านไป แล้วเรา เราแบบ แล้ว แล้วคือบ้านข้าง ๆ เป็นคุณยายที่แบบรู้จักกัน แล้วก็ แล้วโลงศพดันตั้งอยู่ คือเขาตั้งอยู่กี่วันน่ะ หรือเขาตั้ง เขาจะตั้งกันนานไหม รู้ไหม?
ตอนนี้จากคำถามคือตั้งมาสามวันแล้วค่ะ
อ๋อ สมมุติตั้งสัก เจ็ด วันแล้วกัน อีก สี่ วันเนาะ จะไม่นอนคงจะยากแหละ สมมุติเราเปิดประตู เราเปิดหน้าต่างปุ๊บ แล้วเจอโลงศพอยู่พอดีเลย อยู่ตรง ตรงแบบตรงบ้านเรา ข้างบ้านเราเลย อย่างเงี้ย คำถามคือ คำถามนะ เป็นพวกเรา พวกเราจะทำยังไง? เป็นพวกเรา พวกเรา เป็นพวกเรานะ พวกเราตอนนี้จะทำยังไงกันครับ พิมพ์ตอบมาหน่อย หลวงพี่อยากลองฟังหน่อยซิว่า เออ อยากฟังหน่อยซิว่า ถ้าเป็นพวกเรา พวกเราจะทำยังไงนะ เออ นะครับ มาไหนลองช่วย ลองช่วยคิดหน่อยสิ เอ๊ย อยาก อยากฟังจริง ๆ นะ เป็นพวกเรา พวกเรามีความเห็นไหม เรื่องนี้นี่หลวงพี่ว่าทุกคนน่าจะมีข้อเสนอแนะกันได้ ไม่จำเป็นต้อง ต้องเป็นพระอาจารย์หรอก แต่ว่า โยมธรรมดาเนี่ยก็น่าจะพอมีข้อเสนอแนะได้ ไหน เป็นพวกเรา พวกเรารู้ไหมนะว่าจะเป็นอย่างไรดี ถ้าเราต้องเจอสถานการณ์อย่างเดียวกัน เออ นะครับ <chuckles> ทานกาแฟไม่นอนจนกว่าจะย้ายโลงออกไปค่ะ <laughs> งดเปิดหน้าต่างไปก่อน อา ๆ โอเค อา ว่ามา ว่ามา ลองฟังกันก่อน ฝึกสมาธิประจำจะไม่กลัวค่ะ อา โอเค อ่า ย้ายไปนอนบ้านญาติก่อนค่ะ เห็นสัจธรรมมองเป็นธรรมดา นะ บอกไปเคาะโลงยายไม่ต้องมารบกวน โอเค วางใจทุกคนล้วนเกิดแก่เจ็บตาย ปิดหน้าต่างแล้วย้ายไปนอนห้องอื่น ย้ายที่พักชั่วคราว โอเค เอาดีนะ ดี ๆ ๆ อะ ดีครับ ดีครับ ทักคุณยายว่ารักนะคะ อยากให้ยายมีความสุข แล้วก็แผ่เมตตา ดีครับ ดีครับ <chuckles> เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะบอกในมุมหลวงพี่ว่าหลวงพี่จะแนะนำยังไงเนาะ เอา เอาจริงๆนะ หลวงพี่ หลวงพี่มองว่าตอนนี้ปัญหามันเกิดแล้ว คือจริงแหละถ้าเราแผ่เมตตาเป็นประจำ ทำสมาธิ เห็นเกิดแก่เจ็บตายทุกวัน มันอาจจะช่วยเนาะ มันอาจจะช่วยให้เราไม่กลัวเป็นพื้นได้ แต่คนที่ถามมาเนี่ย ก็หมายความว่าก็ความกลัวมันเกิดแล้ว เวลาความกลัวมาเกิดแล้ว อยู่ดีจะมาฝึกสมาธิ มันจะยิ่งก ถ้ากลัวแล้วนะ แล้วมาฝึกสมาธิ เพื่อจะเอาชนะความกลัวเนี่ย หลายครั้งบางทีมันวางใจไม่ถูกทันที มันกดใจไป ฉะนั้นหลายคนที่แนะ แนะนำเนี่ยนะ แนะนำมาจริงๆดีมากเลยนะ คือจริงๆวิธีการแรกที่สุดที่หลวงพี่อยากจะแนะนำนะฮะ คือถ้ายายเป็นผีจริงๆนะครับ ถ้ายายเขาเป็นผีจริงๆนะ เขาฟังเรารู้เรื่องฮะ คุยกับเขาเลย คุยกับเขา บอกว่าเอาบุญมาฝากนะ เอาบุญมาฝากนะ แต่ตอนเนี้ยเท่าที่ฟังเนี่ยยายเขายังไม่ได้กวนเรา แต่ตอนเนี้ยสมองเรากวนตัวเอง โอเคไหม เท่าที่ฟังเนี่ย สบาย เรา เราอ่ะยายเขายังไม่ได้กวนเรานะ คือยายเขายังไม่ได้มาทำอะไรกวนเรา แต่สมองเรากวนตัวเองเนาะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาจะได้ปลงสู้กับความตาย อนาคตต้องอยู่ในนั้นแน่ๆ อ่า นะครับ เนาะ เออ บอกยายมานอนเป็นเพื่อนนะ โอเคนะครับ เออ ฉะนั้นหลวงพี่อยากจะบอกว่าวันนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยครับ ปัญหาไม่ใช่อยู่ที่ยาย ยายยังไม่ได้ทำอะไรเราเนาะ ยายที่เขาเสียไปแล้ว เขาบอกยายจริงๆนะ ให้เราพิจารณาความแก่ความเจ็บความตาย หลายคนก็พูดมาเลยว่า เห็นยายแล้วให้เห็นตัวเอง อย่าหนีครับ เวลามีความกลัวมากๆ ยิ่งหนียิ่งกลัว เพราะยิ่งหนีสมองยิ่งรู้ว่าเรากำลังกลัว จริงไหม ไม่อยากเจอเลย แปลว่าในหัวเราเห็นภาพชัดครับ ยิ่งหนีแปลว่ายิ่งกลัว ถ้าสัญญาณช่องไหนมีปัญหาก็สามารถไปดูช่องทางช่องทางอื่นได้ เช่นถ้า YouTube มีปัญหาดูทาง Facebook หรือทาง TikTok ได้นะครับนะ ก็ถ้ายิ่งหนียิ่งกลัวครับ ยิ่งหนียิ่งกลัว ฉะนั้นดูครับ ดู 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 ดูไปเรื่อยๆ สู้กับความกลัวด้วยการดูความกลัวเลยอะ วันนี้จะดูซิจะกลัวอะไร อย่าหลับแบบหนีอะฮะ ถ้าจะนอนให้นอนแล้วก็พิจารณาร่างกายครับ นอนแล้วทำความรู้สึก เหมือนเจริญภาวนาเอาใจมาอยู่กับกาย กายสบาย กลัวใช่ไหม ความกลัวเกิดขึ้นแล้วหนอ ก็ดูความกลัวนี้ไป แต่ถ้าสุดท้ายทำสมาธิแล้วมันสู้ไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆเลยนะ แล้วมันเริ่มกระทบชีวิต หลวงพี่ว่าเราย้ายออกก่อนสัก สองสาม วันก็ได้ครับ ย้ายแล้วไปแผ่เมตตาไปทำสมาธิให้ใจนิ่ง แต่ในเคสที่สู้ได้ให้สู้ ถ้าเคสสู้ไม่ได้ให้ถอย เราไม่ต้องสู้ทุกครั้งหรอก ถ้ามันไม่ไหวอ่ะ หลวงพี่รู้ว่าบางทีจะตอนนี้คือมันเจอไปแล้ว เขาอยู่ในโรงแล้ว จะไปกดใจสู้บางทีมันยิ่งกดใจมันยิ่งหนักมันยิ่งเครียด งั้นคงตอบคำถามนี้แบบนี้แล้วกัน แต่วันนี้ดีใจนะทุกคนได้พิมพ์ตอบคำตอบมาหลายๆรูปแบบนะครับ เออ มันมีทั้งคนกลัว หลวงพี่อยากให้คนที่ไม่กลัวเห็นใจคนที่กลัว คนที่กลัวเห็นว่าเฮ้ยเราก็จะฝึกตัวเองไปเป็นคนที่ไม่กลัวได้นะ community ของเราจะได้อบอุ่นนะ หลวงพี่เข้าใจนะเนาะ คนที่กลัวก็เห็นใจ คนว่าคนไม่กลัวเขา เอ้ย เขาไม่กลัวได้ว่ะเราเป็นได้ คนที่ไม่กลัวก็เห็นใจคนกลัวว่าเออ แต่ละคนก็มีเรื่องที่กลัวที่ใจบางทีมันสู้ไม่ไหว มันดีครับ มันอาจจะเป็นจังหวะทำสมาธิได้ดี ลองทำก่อน ลองคุยกับยาย แผ่เมตตาทำสมาธิ ไม่ไหวก็ย้าย ไหวก็สู้ แค่นั้นเองนะครับ แต่ละ แต่ละ แต่ละคนเนี่ยหลวงพี่รู้ว่ามันก็คงจะไม่ได้ ไม่ขวัญหนีดีฝ่อหรอก มันก็บางทีมันเจอมันก็ เออ แต่ละคนก็มีความหลากหลายเนาะ ฉะนั้นขอบคุณทุกคำตอบเลยนะครับ เนาะ ลองดูนะ ลองดู แต่ย้ายห้องก่อนก็ดีนะครับ เนาะ ย้ายห้องก่อน แล้วก็กลิ่นของยายเขาติดมาเนาะ ก็เห็นซะว่า เออ เป็นเหมือน ถ้ายายคนนี้ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน เคยได้เคยเจอกันเขาไม่ใช่คนเลวอะ ก็คิดซะว่าแผ่เมตตาให้เขาแล้วกันนะ แผ่เมตตาไปนะครับ ครับ
ค่ะหลวงพี่ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบห้าแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อกันสักกี่คำถามดีคะ
เอาเป็นว่าอีกสักหนึ่งคำถามหรือไม่ก็สองคำถามแล้วกัน เอาแปดโมงจบแล้วกัน พอดีหลวงพี่จะไปฉันยากหน่อยฮะ จากที่ตรงนี้มันต้องเดินลงไปจากยอด <chuckles> จากยอดดอยนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะโชว์วิวให้ทุกคนดูในทุกๆช่องทางที่เป็นไปได้นะครับนะ อ่ะ ต่อเลยนะครับ
ค่ะ พี่ต้องเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะคำถามถัดไปนะคะ มีคาถาแก้กรรมจริงไหมคะหลวงพี่
โอเค อ่ะ ถ้าอยากได้คาถาแก้กรรมจริงๆ อ่ะ หลวงพี่จะให้ก็ได้นะครับ หนึ่งเลยคือคาถาแก้กรรมนะ เลิกโทษกรรมเก่า สอง ทำกรรมปัจจุบันที่ควรจะทำ โอเคไหม แค่นี้นะ เออ แล้วเดี๋ยวมันจะค่อยๆแก้ไขให้ชีวิตดีขึ้น เลิกโทษกรรมเก่า และทำกรรมในปัจจุบันให้ดี เลิกโทษไม่ใช่แปลว่ามันไม่มี กรรมเก่ามันมี แต่โทษไปแล้วมันจะได้อะไรขึ้นมา เข้าใจบอ เอ่อ โทษไปมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ฉะนั้นถ้าอยากถ้าอยากเลิกได้แก้กรรมก็คือเลิกโทษกรรมเก่า และสอง เอ่อ ทำกรรมปัจจุบันให้ดีซะ โอเคไหม คือถามว่ากรรมเก่ามีจริงไหมมี และส่งผลเยอะไหมเยอะด้วย แต่มันแก้อะไรไม่ได้ไงในอดีตชาติ เข้าใจไหม เออ เราแก้อะไรในอดีตชาติไม่ได้เลยนะ เราแก้อะไรในอดีตชาติไม่ได้เลยครับ ฉะนั้นเนาะ เลิกโทษกรรมเก่า แล้วก็ต่อต้านครับ ต่อต้าน เจอต่อต้านครับ ต่อต้าน เจอเรื่องนี้ไม่ถูกใจก็ต้าน เจอไม่ถูกใจก็ต้าน เวลามันต้านเนี่ย มันมีเหตุปัจจัยว่าทำไมถึงต้านอยู่ข้างใน ดูสิ เวลายอมรับมันจึงค่อยๆคลาย ค่อยๆรักสิ่งที่เกิด การรักสิ่งที่เกิดทุกสิ่งที่มันเป็นอย่างที่มันเป็น ก็คือการยอมรับเป็น one way or another คือเป็นหนึ่งทาง เป็นทางเดียวกันและทางตรงกันข้าม ฉะนั้นให้เราฝึกรักนะ รักครับ ถ้ารักได้มากเท่าไหร่ ก็จะยอมรับได้มากเท่านั้น รัก อารมณ์รักสภาวะ รักเรื่องราวที่เกิด ฉะนั้นอันนี้คือการยอมรับ เริ่มต้นจากการค่อยๆเห็นว่าใจต้านอะไร คลายความต้าน และค่อยๆรักสิ่งที่เกิด เพราะยังไงมันก็เกิดแล้ว คน สัตว์ สิ่งของ สถานการณ์ เหตุการณ์ มันเกิดไปแล้ว รักแล้วก็เข้าใจมัน นี่ก็ทำให้เรายอมรับได้ครับ
ค่ะหลวงพี่ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับธรรมะดีๆในวันนี้ค่ะแล้วก็หลวงพี่มี wrap up แล้วก็การบ้านอะไรไหมคะ
วันนี้เนาะ ใจกว้างไม่ใช่แค่เพื่อคนอื่น ทุกครั้งที่ใจกว้างมันคือทั้งเพื่อเขาและก็เพื่อเรา เมื่อใจกว้างคราใดมันก็จะรองรับคนที่แตกต่างและหลากหลาย ใจกว้างคราใด มันก็จะกลับมานอกจากรองรับคนต่างๆที่แตกต่างและหลากหลาย ก็จะกลับมารองรับ รองรับใคร รองรับตัวเราเองที่วันหนึ่งอาจจะผิดพลาดแบบคนอื่น และเราก็จะได้รองรับ ได้กัลยาณมิตรมารองรับเราเช่นเดียวกัน เมื่อเราใจกว้าง คร่าวๆคงจะประมาณนี้ครับ เนาะ วันนี้ขอให้มีความสุข พบเจอแต่สิ่งดีๆ ใจเบาสบายทุกคนเลยนะ โมทนาบุญด้วยนะครับ สาธุ
สาธุค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวคุณตองวันนี้เราได้ไฮไลท์อะไรกันบ้างคะเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้เรื่องความใจกว้างนะคะ ก็อย่างที่หลวงพี่ recap เมื่อกี้เลยค่ะว่าคนใจกว้างเนี่ยคือคนที่สามารถรองรับความหลากหลายของคนจำนวนมากได้ไม่ว่าจะต่างกันยังไง เช่นพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านก็ทรงใจกว้างมาก ท่านแบบโปรดสรรพสัตว์มนุษย์เทวดาทั้งหลายได้มากมายเลย นี่คือลักษณะของผู้นำนะคะ แต่ point ของวันนี้คือการใจกว้างเนี่ยไม่ใช่แค่ใจกว้างเพื่อคนอื่นนะ แต่ให้เราใจกว้างเพื่อตัวเองในอนาคตด้วย เป็นการรองรับตัวเองที่อาจจะไม่ได้เป็นเหมือนเดิม หรือไม่ได้เป็นอย่างจำอะไรผิดพลาดได้นะคะ เราจะได้ให้อภัยตัวเองได้ง่ายค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่ตองมากเลยนะคะกับไฮไลท์ดีๆในทุกๆวันค่ะค่ะก็วันนี้นะคะก็ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์สัจจาธิโกนะคะรวมถึงพระอาจารย์ทุกรูปท่านผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมกันส่งคำถามนะคะ
อืม เดี๋ยวหลวงพี่ขอตัวก่อนนะครับ สาธุนะครับ
ได้ค่ะค่ะ
เดี๋ยวหลวงพี่ต้องขอตัวก่อนเนาะ พอดีตอนนี้อยู่ที่สูงหน่อย เดี๋ยวต้องลงไป เดี๋ยวมันจะฉันไม่ทันนะครับ วันนี้ก็เจริญพรแล้วก็โมทนาทุกท่านด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์มาอยู่ด้วยกันเนาะ ก็ขอจากกันไปด้วยวิวสวยๆแบบนี้แล้วกันนะ โอเคนะครับ อ่า เนาะ ก็จะได้ เห็นวิวสวยๆเลยนะครับ ให้ใจกว้างๆ แบบพื้นที่กว้างๆแบบนี้เลยนะ โอเคนะครับ ให้ใจกว้างๆ แบบพื้นที่กว้างๆเลยนะ โอเคนะ โมทนาบุญทุกคนด้วยนะครับ ขอให้เนาะ มีแต่ใจที่ดี เบาสบาย ใจกว้างๆ เกลี้ยงๆ เนาะ ในยามเช้าวันนี้ทุกคนเลยนะครับ หลวงพี่ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ วันนี้ขอปิดไลฟ์ก่อนแล้วกันนะครับ และเราจะพบกันใหม่นะครับ เนาะ วันพรุ่งนี้นะครับ อนุโมทนานะครับ